นิทานเรื่อง แมวจอมขี้เหนียว การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแมวตัวหนึ่งชื่อว่าเหมียวทอง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าเหมียวทองมีขนสีเหลืองทองเป็นมันเงา และเป็นที่รู้จักไปทั่วว่ารวยที่สุดในหมู่บ้าน เพราะมันมีทั้งปลาทูแห้งข้าวสารและของเล่นแมวสะสมไว้เต็มบ้าน แต่ถึงจะรวยแค่ไหนเหมียวทองก็เป็นแมวที่ขี้เหนียวสุด ฮ่าฮ่าวันหนึ่งเพื่อนบ้านอย่างเจ้าหมาน้อย ตูบดำ มาขอยืมข้าวสาร เพื่อให้แม่หมาป่วยได้กินข้าวเหมียวทองกลับตอบว่า ข้าวของข้าข้าหาเองไม่มีแจกฟรี ไม่นานเจ้ากระต่ายน้อยก็มาขอยืมผ้าห่ม เพราะลูกกระต่ายหนาวสั่นในคืนฝนตก ผ้าห่มของข้านุ่มนิ่มเกินไปสำหรับหูยาวๆอย่างเจ้า เหมียวทองพูดแล้วปิดประตูใส่หน้าทันที วันเวลาผ่านไปฤดูแล้งมาเยือน ไม่มีใครมีอาหารเก็บไว้แม้แต่เหมียวทองก็ตุนไว้ไม่พอ แต่เมื่อมันเดินไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆกลับไม่มีใครเปิดประตูต้อนรับเลย มันเดินผ่านบ้านเจ้าตูบดำบ้านเจ้ากระต่าย และสัตว์ตัวอื่นๆทุกบ้านปิดเงียบ เหมียวทองนั่งลงหน้าไม้ใหญ่น้ำตาไหลช้า ฮ่าฮ่าข้าเข้าใจแล้ว หากข้าไม่เคยให้ใครเลยแล้วใครจะช่วยข้ายามลำบากเล่า จากวันนั้นเหมียวทองเปลี่ยนนิสัยมันแบ่งปลาทูให้เจ้าหมาข้าวสาร ให้เจ้ากระต่าย และของเล่นให้แมวกำพร้าในหมู่บ้านทุกคนต่างยิ้มให้มันอีกครั้ง